สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันศุกร์วันฝนตกนะคะทุกคนค่ะ ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่หกโมงเช้านะคะที่กรุงเทพนะคะ นี่เขตดุสิตค่ะ สวัสดีทุกคน Good morning everybody. It's raining <laughs> today is Friday twenty-four uh, July uh-huh, tw- uh, two thousand twenty. Good morning from Thailand, Bangkok. And now uh, welcome to Tuksa Channel. ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ๊กซ่ามหาเศรษฐีนะคะทุกคนนะคะตุ๊กซ่ามหาเศรษฐี Channel. Welcome everybody. mm-hmm. And I want to you hope you to happy and try to is a morning on the morning on day a good time for you. Oh, many car traffic เยอะมากเลยนะคะ การจราจรนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตุกซ่าก็จะไปทำงานในวันฝนตกเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าฝนตกแดดจะออกฟ้าจะร้องเราต้องไปทำงานนะคะ นี่เรามีผู้ชายนั่งด้วยนะคะ มีน้องเติบด้วย สวัสดีค่ะ Hello เติบ say hello <laughs> มีผู้ชายนั่งมาด้วยนะคะทุกคน วันนี้นะคะตุ๊กซ่าไปทำงานค่ะ เต็มยศเลยค่ะ ฝนตกนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเดินทางตอนนี้เปียกฝนหน่อยอะค่ะ หน้าฝนนะคะก็ต้องทำใจ เสริมพี่นางฮะ Good morning นี่ก็รถติดนะคะ รถติด รถติด โอเคค่ะ ข้างหน้าไปไม่ได้นะคะเลี้ยวขวาติดรถไฟนะคะติดรถไฟ ใจเย็นนะทุกท่านทุกคนใจเย็นค่ะใจเย็น แยกเกษโกมลนะคะตรงนี้เขาเรียกแยกเกษโกมล ฝนตกก็เปียกเลยนะคะเนี่ยแบบก็ตกพอแบบแรงเหมือนกันนะคะเปียกได้อะ เป็นเม็ดเป็นหน่วยเป็นน้ำอยู่เด้อพี่น้อง อยากให้ไปตกในนานะคะในที่ บ้านนอกนะคะแถว ทุ่งนาอย่างเงี้ยดีฝนตกแบบนี้ต้นข้าวจะได้แบบโอ้สบาย ตกในเมืองก็นะคะ ลำบากคนเดินทางแต่ว่าเราต้องมีแผนการรองรับค่ะ ชีวิตเกิดมาต้องสู้นะคะต้องใช้ปัญญาในการนี่นะคะ โอเคค่ะ Go โอ้รถทหารรถทหารทหารไปกับรถทหารไปกับรถทหาร ฝนตกถนนลื่นระวังอุบัติเหตุกันนะคะด้วยความปรารถนาดีจากดุ๊กเซอร์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็น ถนนเศรษฐศิรินะคะเราจะตัดออกไปทางสวัสดิการกองทัพบกนะคะมุ่งเข้าสู่ถนนพระรามหกค่ะ ตอนนี้การจราจรนะคะก็พอเคลื่อนตัวได้นะคะมี รถค่อนข้างมากนะคะหนาแน่น เรามีรถทหารตามมานะคะ คันใหญ่มาก มูลนิธิมิตรมวลเด็กโอ้อยู่นี่เหรอคะมูลนิธิมิตรมวลเด็ก ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอ เธอยังไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพลงนี้นะคะเป็นเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะคะยุค เก้าสิบ นี้ดังมากเลยนะคะ ชื่อเพลงอะไรคะเติบ ฝนที่ตกทางนู้น <laughs> ไม่รู้ชื่อเพลงเหมือนกันนะคะแต่ได้แค่ท่อนฮุกค่ะ เป็นเพลง มีลิขสิทธิ์นะคะแต่ตุ๊กซ่าร้องไปเมื่อกี้ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าร้องไม่ถูกคีย์นะคะ เอ ไอ จับไม่ได้ค่ะ คุณคือคนเสียงเพี้ยนนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้เราแวะตลาดนะนะอ้วน แต่เราจะไปกินข้าวไข่เจียวไหมอ่ะหรือกินอะไรดีอ่ะ เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคน ทางนี้ ยังอยาก ทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ปกติจะถึงที่ทำงานแล้วนะคะ นี่ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ ฝนตกรถติดธรรมดาค่ะ ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง โอเคนะคะ เราก็จะตัดออกมาสู่เส้นนี้ก็เป็นเส้นของถนนเศรษฐศิริค่ะ ด้านขวามือนะคะก็จะเป็นเอ่อที่ทำ สวัสดิการกองทัพบกนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ โอเค ร้านค้าก็ยังคงคับคั่งนะคะ ทุกคนก็จะมีร่มนะคะในการ มอไซค์ส่งของก็สู้ชีวิตเหลือเกินนะคะ รปภก็เปียกฝนนะคะก็นั่ง <laughs> ไม่โบกรถนะคะ <laughs> เตรียมพร้อมนะคะชุดคลุมฝนต้องมานะคะทุกอย่าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ครับผม
เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเราสู้กันฟัง วันขึ้นไปบนลานจอด ชีวิตเรานะคะก็คือ การเดินทางต่อสู้นะคะ จุดหมายมีไว้พุ่งชนค่ะ อย่าท้อค่ะ เมื่อเกิดมา โลกมนุษย์นี้เป็นบททดสอบเป็นบทเรียน เกิดดับเกิดดับทุกวัน ตัวอย่าง อดีตปัจจุบันอนาคต เรื่องเก่าอย่าไปรื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าเพิ่งคิดกิจที่ชอบให้รีบทำนะหลวงพ่อจรัญได้บอกไว้ อู้ตกหนักมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ขาวโพลนเลยนะคะฝน เป็นกำลังใจให้คนทำงานนะคะ โอเคค่ะ จอดโดยสวัสดิภาพ โอเค สวัสดีค่ะ ค่ะ ตุกซ่าก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคน ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับวันทำงานวันนี้ค่ะ สุขสุดสัปดาห์ค่ะ แล้วก็หยุดยาวนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วย รักทุกคนค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
บายสวัสดีค่ะ